สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาพบกับรายการ Notebook ไอ ที มีเรื่องคุยกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมนะครับไอ้โป้งที่ใน ไลฟ์วันนี้นะเป็นไลฟ์นะครับ อยากจะมาแนะนำชวนคุยนะครับกับ Notebook รุ่นใหม่ที่มีความน่าซื้อหรือว่ามีความสนใจก็จะสลับสับเปลี่ยนไปมานะครับ ระหว่าง Notebook หลากหลายรุ่น หลากหลายแบรนด์ หรือว่าหลากหลายประเภทการใช้งาน ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ในการเลือกซื้อของใครหลายๆคนนะครับ สำหรับในไลฟ์นี้เองเนี่ยก็จะเป็น Lenovo Yoga Book เก้า ไอ นะครับ ที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่สุดนวัตกรรมนะครับของ Notebook ที่มี สอง หน้าจอขนาด สิบสี่ นิ้วเป็น Panel OLED สองจุดแปด เค อ่า สเปคเองก็เป็น Intel Core Ultra เก้า สองแปดห้า เอช เอ็กซ์ กับราคา เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็น Notebook ที่แหมมัน แตกต่างนะครับ มันเหนือชั้นเลยเรื่องของรูปแบบการใช้งานที่เป็นแบบ Multi-Mode Plus Multi-Mode บวกว่าเถอะ ว่ามันใช้งานได้เยอะมากๆนะครับ ทั้งแบบ Notebook ปกติเป็นแท็บเล็ตนะครับ จะใช้เป็นสองหน้าจอพร้อมๆกันก็ได้ แล้วใช้คีย์บอร์ดแบบ bundle มาแยกออกมาก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นแนวนอนแนวตั้งได้หมดเลย จอทัชใช้ปากกาอะไรก็แล้วแต่นะครับ เรียกว่าถ้าใครต้องการ Notebook ที่มันมัน beyond อ่ะ มันมันเหนือชั้นกว่า Notebook ปกติทั่วไปในราคาที่แบบอาจจะสูงหน่อย แต่มัน มันไม่ได้มีเยอะในตลาดนะตอนนี้ก็แล้วกันนะครับ ระหว่างนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ แล้วก็ชวนพูดชวนคุยกันหน่อยเนาะอาจจะเป็น Notebook ที่ไม่ได้ mass มากขนาดนั้น เพราะว่าราคามันก็สูงนะครับ แต่มันก็สมราคา เพราะว่า โอ้ มันเป็นเรื่องของนวัตกรรม ถ้าใครต้องการ Notebook จอที่ perfect sizing ดี น้ำหนักเบา พกพาสะดวกนะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ Lenovo รุ่นนี้คือดีมากๆเลย แล้วก็เป็นการต่อยอดมาจากรุ่นก่อนด้วยนะ รุ่นก่อนผมจำได้ว่าเป็นหน้าจอ สิบสามจุดสาม นิ้ว รุ่นใหม่นี้เป็นหน้าจอ <coughs> สิบสี่ นิ้วนะครับ แต่ก่อนอื่น ก่อนอื่น ก่อนอื่น พูดอีกหนึ่งข่าวสั้นๆก่อนนะครับ Cloudflare นะครับ ที่เรียกว่าเป็นศูนย์รวมของการทำเว็บไซต์อะ เรียกว่าเป็น เรียกว่าอะไรดี เป็นบ้านอะของเว็บไซต์หลายๆเว็บเลย ทั้ง X เองนะครับ หรือว่าเว็บต่างประเทศที่ผมดูบ่อยๆ พวก เอ่อ Tech Power Up หรือว่าอื่นๆเยอะเลยนะครับ ล่มอยู่ตอนนี้ หุ้นก็ร่วงด้วยเนาะ แต่ว่าพวก เอ่อ Meta นะครับ Facebook แล้วกัน แล้วก็ Google YouTube เนี่ยไม่เป็นไร เพราะว่าเขามีบ้านของเขาเอง ไม่ต้องไปพึ่งพาใคร แต่ว่าหลายๆเว็บโลกใบนี้กว่าผมว่าน่าจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยป่ะ ที่ใช้ Cloudflare อยู่นะครับ เข้าไม่ได้ มาเป็นชั่วโมงแล้ว เออ ไม่รู้ว่าตอนนี้เข้าได้ยัง อ่ะ ล่าสุดนะ ผมก็หาข้อมูลแหละ เวลาจะดูของ Notebook แต่ละรุ่นนะครับ ก็ตามหน้าร้านต่างๆ อ่ะ อย่าง เจ บี เนี่ยไม่ได้ใช้ แล้วใครใช้ Banana ใช้นะครับ Internet Server Error เนี่ยแหละนะครับ นี่แหละ อาการเป็นแบบนี้ ถ้าใครคิดว่าเข้าเว็บไม่ได้ เว็บนั้นก็อาจจะใช้ Solution นะครับ Cloudflare อยู่เองเนาะ บอกไว้ก่อน อันนี้ ผมลอง refresh รอบนึงก่อน ยังไม่มานะครับ โอเค มา มาต่อกันดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวก่อน ผมเปิด YouTube ดูหลายอย่างนะ อ่ะ โอเค พาดูตัวสเปคก่อนดีกว่า จะได้เห็นถึงภาพรวมนะครับ อันนี้เป็นสเปคของประเทศไทยเลยนะ Intel Core Ultra เก้า สองแปดห้า เอช นะครับ L X H เป็นซีรีส์ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ สิบหก Core นะครับ สิบหก Thread Hybrid Core มี Core อยู่ สาม ประเภทด้วยกันนะครับ เรียกว่าแรงแน่นอน ดีแน่นอน แล้วก็ตัวการ์ดจอ on chip เองเนี่ยเป็น อาร์ค หนึ่งสี่ศูนย์ ที ถือว่าเป็นการ์ดจอ on chip ตัวแรงเช่นเดียวกัน เรียกว่าเทียบเท่ากับพวกการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ รุ่นเริ่มต้นเลย มี แรม นะครับ เป็นแบบ on board นะครับ packaging เดียวกัน ดี ดี อาร์ ห้า แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ นะครับ บัส สี่พันแปดร้อย แปดพันสี่ร้อย ขอโทษ แปดพันสี่ร้อย สี่พันแปดร้อย มันดูเข้าปากก่อนเนาะ อ๋อ แล้วก็ตัว storage อ่ะ เป็นขนาด สามสิบสอง กิกะไบต์ นะครับ แล้วก็ตัว storage เนี่ยเป็น เอส เอส ดี ความจุ หนึ่ง เทราไบต์ เป็นแพลตฟอร์มแบบ เอ็ม ดอท ทู สองสองสี่สอง ก็คือตัวสั้นนะ Windows สิบเอ็ด Home Office แท้มีอยู่แล้วนะครับ ประกัน สาม ปี On Site Premium Care และประกัน สาม ปี อุบัติเหตุ โคตรเทพนะครับ เรียกว่าประกันบริการหลังการขายเนี่ย เรามั่นใจเลยว่าหายห่วงสบายใจบอกเลยว่าราคา เจ็ดหมื่นสองพัน วะ หาร สาม ปีอ่ะ ผมว่ามัน make sense นะ ถ้าใครซื้อเป็นแบบ ซื้อไปหาตังค์อ่ะ อาจจะเป็นเซลล์นะครับ เป็น Product Manager ที่จะต้องมีครั้งคราวที่ต้อง เอ่อ Presentation กับลูกค้าหรือว่าหัวหน้าก็แล้วแต่ มันดูแบบโคตรเท่นะครับ เนี่ย อย่างเช่นเราใช้งานในโหมด โหมดเต็นท์อย่างนี้อยู่เนาะ คือเราสามารถใช้หน้าตา duplicate กันได้ คือหน้าจอเดียวกันเลย แล้วก็ present ฝั่งตรงข้าม เห็นหน้าจอเหมือนกัน หรือว่าอื่นๆก็แล้วแต่เราจะรังสรรค์ในการ present งานนะครับ คราวนี้ตัวดีไซน์ ดีไซน์ ดีไซน์ คือจะใช้งานเหมือนกับหนังสือก็ได้ เปิดเป็นแนวตั้ง เขาเองเนี่ยก็จะมีขาตั้งนะครับ ที่เราสามารถปรับรูปแบบได้หลากหลาย แนวตั้ง แนวนอนนะมีความเขาเรียกอะไรนะ โอริกามิป่ะ ที่ทางเป็นการพับกระดาษนะครับของญี่ปุ่นนะที่มีการรังสรรค์ขึ้นมาว่าเราจะใช้งานแบบไหนนะครับ แล้วก็เป็นซองใส่ soft case ในตัวด้วย ผมเรียกว่ามันผสมผสานเนาะระหว่างเรื่องของตัวเทคโนโลยีแล้วก็ศิลปะอยู่ใน device device เดียว ซึ่งก็แหมมันคือถ้ามันอาจจะฟังดูเป็นแบบวัตถุนิยมหน่อยเนาะผมบอกเลยว่าถ้าใครมีเงินสัก เจ็ดหมื่น กว่าบาท แล้วก็ต้องการ Notebook ที่มันแบบเป็น innovation อะซื้อเหอะ ไม่ต้องคิดเยอะ แต่โอเคแหละ มันเหมาะกับการใช้งานแบบทั่วไป อาจจะตัดต่อวิดีโอบ้างในบางครั้งนะครับ แต่ความแรงเนี่ยยังไงมันก็ไม่แรงเท่ากับพวก Notebook gaming Notebook สาย Content Creator ที่เครื่องหนาและหนักหรอกพูดตามตรง แต่ถ้าแบบในการ display นะครับ ในการเสพสื่อต่างๆ หรือว่าในการสร้างงานที่ใช้ปากกา ใช้นิ้วมือในการทัชสกรีนเนี่ยนะครับ รุ่นนี้คือดีแน่นอน คราวนี้เขาปรับอะไรจากรุ่นก่อนบ้าง ที่ผมเห็นนะจะดูจากสเปคแล้วกัน ผมตัวจริงยังไม่เห็นเลย เพิ่งมีขายนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของตัว sizing หน้าจอ รุ่นก่อนเป็น สิบสามจุดสาม นิ้ว รุ่นใหม่เป็น สิบสี่ นิ้ว ก็คือใหญ่ขึ้นแหละนะครับ แล้วก็ตัวลำโพงเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ตัว soundbar เขาเนี่ย รุ่นก่อนเขาใช้ Harman นะ ใช้ Harman นะ รุ่นใหม่ก็เหมือนกับไม่ได้บอกว่าเป็น Harman แต่ผมก็เชื่อว่าเสียงดีเหมือนเดิม หรือว่าดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะ อืม เป็นติดตั้งเป็นโลโก้ Yoga เอง Harman เนาะ หรือ บี แอนด์ โอ เอ๊ะ นะ นั่นแหละนะ วัสดุเป็น stainless steel นะครับ ตลอดทั้งตัวเครื่อง เป็น stainless steel แล้วก็ อ่า อ่า ไม่ใช่อลอยนะครับ มีปากกา อ่า stylus ในตัว แรงกด สี่พันเก้าสิบหก ระดับ ก็คือเสมือนดินสอหรือว่าปากกาของจริงเลยนะครับ เนี่ย คนที่ทำงานเนี่ย ผมบอกเลยว่าการใช้งานโน้ตบุ๊กหนึ่งหน้าจอ กับการใช้งานโน้ตบุ๊กที่มีสองหน้าจอ อาจจะเป็นการ extend ซื้อจอมาเพิ่มเอง เป็นจอ portable หรือว่าจอใหญ่ก็ตามแต่ ตอนนี้ผมใช้หน้าจออยู่เหมือนกัน ผมใช้หน้าจอโน้ตบุ๊ก สิบหกนิ้วหนึ่งเครื่อง แล้วก็ต่อหน้าจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว สี่ เค อีกหนึ่งจอในการทำงาน มันก็จะยืดหยุ่นกว่า ทำงานก็เร็วกว่านะครับ คราวนี้ ตัวเนี้ย Yoga Book เก้า ไอ ตัวใหม่เนี่ยนะครับ มัน มัน integrate มันเลย เราไม่ต้องซื้อจอแยก ไม่ต้องซื้อจอเพิ่ม มันเป็นเครื่องเครื่องเดียว Mainboard ซี พี ยู แบตเตอรี่เนี่ยมันคือมัน built in มาหมดแหละ แล้วเราเองก็ยังสามารถใช้งานเป็นโน้ตบุ๊กปกติก็ได้ ด้วยการวางคีย์บอร์ดของเขาเนี่ยลงไปเลย แล้วก็ตัวจอที่เป็นจอจอที่สองแล้วกันเนาะ มันก็จะมี touchpad แสดงมาให้ เราเองก็ยังสามารถจดบันทึกอะไรได้อยู่นะ คือเรื่องของฮาร์ดแวร์ก็ส่วนหนึ่ง ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ก็ล้ำส่วนหนึ่ง พอการเชื่อมต่อก็จะมี Thunderbolt สี่ สาม พอร์ตนะ มีปุ่ม power มีปุ่ม อ่า e-shutter อยู่ ถ้าใครไม่ใช้ก็ปิดนะครับ มีการปรับดีไซน์ฝาหลังนิดหน่อย เป็นแบบยุคใหม่เนาะ ก็จะเป็นโลโก้ Lenovo อยู่ตรงกลางของฝาหลังนะครับ สีสันนะครับเดิมอยู่นะครับ Tinner Tail เหมือนเดิม สีน้ำทะเลอะนะ ก็ดูสวยงามแตกต่างไม่เหมือนใครในตลาด bundle เนี่ยก็จะมีเอาว่าเนี่ย bundle เนี่ยไม่มีหูฟังนะบอกก่อน ไม่มีเมาส์ด้วย ต้องซื้อเพิ่มซื้อแยกเอง แต่ถ้าใครคิดว่าอยากให้มันแบบครบเซตก็ก็ต้องมีนะครับ ก็ควรจะมีใช่ไหมเอออันนี้คือแสดงผลแบบสองหน้าจอพร้อมๆกันนะครับ คือมันดูเท่มากเลย มีเพื่อนๆชวนคุยมา อาจจะเรื่องอื่นเนาะถามได้นะครับ พี เอส สี่ สิบหก เอ ไอ ที่มีการ์ดจอเหรอ อ๋อ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ แรม สามสิบสอง โอ้ ไหวครับ แรงสบายๆเลยแหละ ใช้งานไหว แต่ว่า ทรี ดี ก็มีหลายเลเวลเหมือนเล่นเกมอะเล่นเกมสามมิติก็มีหลายหลาย step ต้องบอกว่าอาจจะทำงานซับซ้อนได้ประมาณหนึ่งกันแล้วกัน ถ้าเทียบเคียงแล้วกันกับ Notebook รุ่นนี้นะครับ เอางี้ relate กันนะครับ รุ่นนั้นเนี่ยก็แรงกว่าเรื่องของการทำงานกราฟิกสามมิติ เพราะว่าตัวนี้เป็นการ์ดจอ on chip เท่านั้นเองเนาะคราวนี้วิดีโอผมเปิดไว้ยังอ่ะอันนี้วิดีโอนะครับ แต่เน็ตผมอาจจะมีกระตุกบ้างขออภัยด้วย ผมก็โหลดทิ้งไว้แหละแต่มันไม่มา buffer ไม่มา อาจจะโหลดทิ้งไว้ก่อนก็ได้นะเอาไว้ก่อนแล้วไปดูอื่นก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้าน เจ บี นะ เจ บี เขาเองเขาก็จะมีการแกะเครื่องจริงเนี่ยออกมาถ่ายนะแต่ก็เปิดอ่าเรียกว่าแกะกล่องออกมาแต่ไม่ได้เปิดเครื่องเขาเป็นการ die cut เนาะเห็นว่าเนี่ยจอหลักเนี่ยก็มีโลโก้ Lenovo สีส้มอยู่ แต่ก็ไม่ได้เปิดเครื่องฉะนั้นแล้วเวลาถ่ายจริงๆเนี่ยจอก็จะดำๆทั้งสองจอนะครับมุมด้านหลัง มุม top นะครับด้านล่าง ด้านข้างด้านหน้าดินะครับ แล้วก็ขอบด้านข้างอาจจะเอ่อไม่ได้ปรับแสงเนาะไม่ได้ปรับแสง ไม่ได้เอาแสงเนี่ยส่องเข้าไปนะครับ มันเลยจะดำๆหน่อย มันนั่นมาก็จะมีคีย์บอร์ดของเขาที่เป็นบลูทูธนะครับ เป็น magnet ด้วย เมาส์โอ้ยได้เมาส์ด้วย ได้เมาส์ด้วย เมื่อกี้ผมพูดไปว่าไม่ได้เมาส์ขออภัย ได้เมาส์ด้วย ปากกาไซรัสได้อยู่แล้วนะครับซองใส่ ซองคีย์บอร์ด ซองเครื่องเนี่ยได้อยู่แล้วนะครับอืมอะแดปเตอร์ก็เป็น หกสิบห้า วัตต์ Type C แหละปกติ ในส่วนนี้อืมก็สเปคเดียวกันนะครับ สเปคเดียวกัน ดีมากๆเลยเรื่องตัวสเปคนะครับ ไม่เหมาะกับเล่นเกมแน่นอนอันนี้ ถ้าใครซื้อเล่นเกมไปดู Legion นู่นนะครับ แต่ถ้าใครคิดว่าซื้อมาทำงานและต้องการนวัตกรรมที่ล้ำๆก็ตอบโจทย์ คราวนี้ผมพามาดูตัวสเปคแบบละเอียดดีกว่านะมาย้ำกันทีหนึ่งอ้อตัวนี้เป็น Intel Core Ultra สองร้อย เอช Series นี้เนาะอืมมันมี เอ็น พี ยู ก็จริงอย่างตัว Intel เอ ไอ Boost นะครับแต่มันก็ไม่ใช่ถึงขั้นผ่านแพลตฟอร์มที่เป็น Copilot Plus พี ซี เพราะมันมีแค่ สิบสาม TOPS มันต้องมากกว่า สี่สิบ TOPS ถึงจะรองรับกับพวกฟีเจอร์ Windows ที่เป็น เอ ไอ ใน Windows สิบเอ็ด แล้วกัน ซึ่งตรงนี้มันเป็น เอ ไอ พี ซี ระดับเริ่มต้นนะครับ ไม่ใช่แท้ทรูขนาดนั้น อันนี้คือข้อควรรู้นะ ถ้าใครคาดหวังว่าอยากซื้อ Notebook เครื่องนี้ไปทำงาน เอ ไอ ที่ internal local หรือว่ารองรับ Windows สิบเอ็ด ที่เป็นฟีเจอร์ เอ ไอ ที่มันแบบยุคใหม่ Copilot Plus พี ซี เนี่ยรุ่นนี้ไม่รองรับนะครับแต่การ์ดจอดี หนึ่งสี่ศูนย์ ที ดี แรม สามสิบสอง ดี แต่ก็อัพไม่ได้แล้ว เพราะว่ามัน on board นะครับ on chip มา อ่า เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ มีแค่สล็อตเดียว ถ้าจะเอ่ออัปเกรด เพิ่ม sizing เพิ่มความจุ capacity ดิ แนะนำว่าก็ต้องถอดเรื่องออกก่อนเนาะ แล้วก็เป็นตัวสั้นด้วย สองสองสี่สอง ตัวบอร์ดเนี่ย ตัวข้างในมันรับแค่นี้นะครับ แรม สามสิบสอง เพียงพออีกหลายปีเลยครับ มันอยู่ที่เราด้วยว่าเราใช้งานแค่ไหน อาจจะบอกว่าบางคนจริงจังมากนะ สามสิบสอง ณ วันนี้ก็ไม่พอนะ เขามีอ่าเช่นการทำงาน ทรี ดี หรือว่าการเรียกใช้เครื่องมือเยอะๆ layer เยอะๆเนี่ย งานบางงาน ก็ต้องบอกตามตรงว่า สามสิบสอง ก็ยังน้อยเกินไป มันอยู่ที่งานจริงๆครับ ว่างานเราสเกลแค่ไหน เออ ในคำนี้ลำโพงนะครับ เป็นแบบ สี่ ตัวอ่ะไม่ใช่สี่ตัว สี่ ตัวเนี่ยเป็นลำโพงเอ่อเสียงกลางละกัน เสียงแซกนะครับ แล้วก็จะมีวูฟเฟอร์อีก สอง ตัวด้วยกัน อ่ะขออภัย ลำโพง สี่ ตัวเนี่ยเป็นลำโพงวูฟเฟอร์สองนะครับ แล้วก็ tweeter สองละกัน รวมเป็น สี่ นะไมโครโฟน สอง ตัว เว็บแคม ห้าล้านพิกเซล แล้วก็มี ไอ อาร์ Camera Camera ด้วย แล้วก็มี Ejector ด้วย เพื่อความปลอดภัย ใช้ก็เปิด ไม่ใช้ก็ปิดนะครับ แบตเตอรี่ แปดสิบแปด วัตต์อาวก็ถือว่าความจุใหญ่ประมาณหนึ่ง ส่วนอื่นๆล่ะ หน้าจอสกรีนได้ สิบ จุดพร้อมกันนะครับ คีย์บอร์ดมีไฟด้วยที่เป็นคีย์บอร์ดแบบแยกออกมานะครับ น้ำหนัก หนึ่งจุดสองหนึ่ง หนึ่งจุดสองหนึ่งเก้า กิโลกรัม ผมเข้าใจว่าอันนี้เป็นน้ำหนักเฉพาะเครื่องนะครับ ไม่ได้รวม soft case ไม่ได้รวมคีย์บอร์ดและอะไรนะ แล้วก็วัสดุนะครับ material ก็เป็น stainless magnesium die casting แล้วก็ painting มาด้วยนะ ตัวพื้นผิวอะนะมีเรื่องของตัวมอเตอร์สั่นด้วยนะ vibration motor นะครับ ในกรณีที่เราแตะตัวหน้าจออะไรเป็นต้น ให้เรารู้ว่าอารมณ์เหมือนมือถือเวลากดแล้วมันจะรู้ว่าเรากดลงไปนะครับไร้สาย Wi-Fi เจ็ด Bluetooth ห้าจุดสี่ นะครับ แบบมีสายก็เป็น Thunderbolt สี่ หรือว่า ยู เอส บี สี่จุดศูนย์ เป็นต้น ประกัน สาม ปี Premium Care ประกัน สาม ปี อุบัติเหตุ มีความทนทานระดับ Military Grade ด้วยนะ ตกกระแทกฝุ่นละออง ความร้อนความชื้นก็คือทนทานแน่นอน ไม่เสียไม่พังง่ายๆ เป็นแพลตฟอร์ม Intel Evo ด้วยนะ เรียกว่าเรื่องของประสบการณ์ใช้งานโดยรวมคือดีแน่นอนครับ เป็นรุ่นของประเทศไทย มาอย่างมาครบไหม ขออีกรอบหนึ่งสิ นิ่งเลย ขออภัยด้วย เน็ตผมใช้เน็ต ห้าจี นะครับ ก็ยังไม่ลื่นอยู่ดีนะมัน buffer ไงก็ไม่รู้ แต่เป็นว่านี่แหละ เป็น Notebook ที่ผมว่าในมุมของคนที่ต้องการ Notebook สองหน้าจอแล้วกัน แทบจะยืนหนึ่ง มีอีกรุ่นหนึ่งเป็นของ ASUS นะครับ อืม ZenBook แต่รุ่นใหม่ที่เป็นคอสองร้อยไม่ออกนะรุ่นก่อนคือมีถ้าหา Notebook สองหน้าจอในตลาดก็จะมี ASUS กับ Lenovo นี่แหละ แต่ณตอนนี้ Lenovo Yoga Book เก้า ไอ คือเขาพร้อมขายแล้วนะครับ โอเค โดยรวมก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ไว้ยังไงเจอเจอกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับ บอกว่าเนื้อหานี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่จะซื้อ Notebook เครื่องนี้ หรือว่าข้อมูลนี้นะครับ ก็จะเป็นความรู้แล้วกัน จะได้เอาไปคุยกับเพื่อนได้ หรือว่าถ้าใครคนไหนแบบมีเพื่อนมาปรึกษา อ่า จะซื้อ Notebook ราคาสัก เจ็ดหมื่น เนี่ย ตัวนี้ผมว่าดีมากๆเลย ดีมากๆเลยนะครับ สำหรับในและวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ